กลับไปชมกันต่อนะครับหลังจากที่เซตแรกนั้นผ่านพ้นไปแล้วนะครับใช้เวลาประมาณ31นาทีนะครับ ก่อนที่นครราชสีมานั้นจะมาพลิกสถานการณ์นะครับในช่วงท้ายเนี่ยชนะชลบุรีเอเทคแอร์ฟอร์สไปนะครับ 26-24 นะครับเดี๋ยวเรามาชมการแข่งขันในเซตที่2ต่อนะครับ ก็ ในช่วง เซตที่2นี่ก็เริ่มที่จะเปลี่ยนตัวผู้เล่นกันบ้างนะครับ มีตีไม่เต็มมือนะครับ ก็เลยโดน ไปเอาทัชเลยครับบอลยังไม่ออกครับต้องฟรีบอลนะครับให้ชลบุรีเล่นแล้วลูกนี้เอาโอ้โห แม่ คือ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าจังหวะที่เล่นบอลแรก ล้นเกินไปครับ
คือฝั่งนครราชสีมานี่แก้ไขแล้วนะครับ แต่ว่านี่แหละครับโอ้โห
โอ้โห สันติสมสุขนะครับผู้เล่นตัวรับอิสระ under แท้ๆนะครับ under ยังล้นเลยครับ นครราชสีมาเสิร์ฟเสียนะครับลูกนี้เสิร์ฟติดไป
ในวันที่นครราชสีมาชนะสวนดุสิต 3-1 เซตวันนั้นนี่ก็ถือว่าสู้กันสนุกครับวันนี้เริ่มเซตแรกถือว่าสูสีมากนะครับยังไม่แน่ครับแมตช์นี้
พลวัฒน์ ทิศคำหารครับเสิร์ฟให้ชลบุรีลูกนี้ขึ้นมาตี3 เมตรตีเอาทัชเลยครับทำได้สวยมาก นี่ครับมั่นใจแล้วครับนี้ วันนี้อาจจะดูเงียบๆครับยุรนันท์บัวแดงครับแต่ว่า ก็มีบทบาทครับช่วยทีมทำคะแนนได้ ในคะแนนที่ต้องการเนี่ยตลอดครับ วันชัยทัพพิเศษ วันชัยเสิร์ฟโอ้โห <laughs> ถ้าให้ตีหัวเสาอะไรก็โอเคเลยครับแต่ว่าจะให้เสิร์ฟแบบ จะเป็นคะแนนแล้วเนี่ยเสิร์ฟยากมากครับ ผู้เล่นทีมชาติไทยนะครับ2 คะแนนเท่ากัน ครับมาดูจิรายุบ้าง จิรายุเสิร์ฟก็ติดเหมือนกันนะครับ
เป็นพวกที่ชอบเสิร์ฟเสี่ยงนะครับจิรายุ
จะสังเกตนะครับว่าผู้เล่นเนี่ย ในคะแนนแรกๆเนี่ยจะกล้าเล่นนะครับเสิร์ฟอย่างเงี้ยแต่ว่าคะแนนพอเลยคะแนนที่20ไปแล้วเนี่ยไม่กล้าเลยครับ
ครับ
กลัวมาก ครับขึ้นมาให้จิรายุขึ้นมาตีเอาทัชเลยครับแต่ว่าตีเบาไปหน่อยยังรับได้ครับแต่ว่าต้องฟรีบอลครับให้วันชัยฟรีบอลเอาโอ้ยคะแนนนี้ แม่อนันต์หรือเปล่าครับไปตัดสินใจจะบล็อกครับ พออนันต์บล็อกแล้วเนี่ยบอลมันกระดอนนิดหนึ่งครับเลยทำให้คณิตครับซึ่งเป็นผู้เล่นที่จะต้องเล่นบอลต่อไปแล้วนี่ ไปพลาดเองครับนี่ครับ เนี่ย
คือบอลมันสูงขึ้นไปแล้วมันก็เลยไปครับจังหวะเลยเสียไปหมดเลย
อ้าวไปแล้วครับตอนนี้
เอา
กิติคุณ
ในช่วงครึ่งทางของเซตแรกนี่เราไม่เห็นภาพแบบนี้เลยนะครับชลบุรี
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์สขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
และการเรียกเวลานอกตั้งแต่ก่อนที่จะถึง Technical Timeout นี่ถือว่าเป็นวิกฤตจริงๆนะครับสำหรับชลบุรีครับ
ครับ โอ้โหนี่ลุกง่ายๆเลยนะครับเป็นพื้นฐานเลยแต่ว่า อาจจะไปเกรงเสียสมาธิไปหน่อยครับพลาดไปครับกัปตันทีมกิตติคุณ
ปีนี้ทางชลบุรีเองก็ เสียผู้เล่นคนสำคัญไปหลายต่อหลายคนนะครับให้กับสโมสรอื่นไป นี่นะครับ ทีม นครราชสีมานะครับทีมหญิงตอนนี้มารอแล้ว ปีนี้ทีมหญิงกับทีมชายทีมหญิงมีโอกาสน้อยกว่านะครับในการที่จะลุ้นแชมป์นะครับ อาจจะต้องไปลุ้นปีหน้าแทน ตรงนี้ตีใส่บล็อกเลยนะครับแล้วก็ ไม่ข้ามนะครับ ในเซตที่2นี่เอาบุษรินมโหฬารลงมานะครับ ทางนครราชสีมา พุทธิชัยสุขสาราเสิร์ฟมา ตรงนี้ ขึ้นมาตีเอาทัชตรงนี้รับไม่ทันนะครับวันชัยทัพพิเศษ
ต้องพยายามไล่จี้กลับมานะครับถ้าโดนหาตั้งแต่ต้นเซตแล้วนี่ยิ่งเหนื่อยหนักเข้าไปอีกครับ
วันชัยไปรับมือเดียวนะครับเมื่อสักครู่นี้ กิติคุณเสิร์ฟครับ ตามหลังอยู่3-6นะครับ ชลบุรีเขาขึ้นมาตีครั้งหนึ่งสวยมากครับตรงนี้แต่ว่า ยังรับได้ทัน วันนี้เล่นแบบไม่มี คือไม่มั่นใจว่าจะเล่นได้นะครับคณิต ดูครับตรงนี้รับ แล้วก็ เพื่อนอุตส่าห์ แก้ให้แล้วนะครับแต่ว่าคณิตเนี่ย ทำเสียหมดเลย นะครับต้องแก้ตัวครับตรงนี้แก้ตัวแต่ว่าก็ไม่ได้ครับไปโดนบล็อกแล้วก็ลงนะครับ
โอ้โหน่าเห็นใจเหมือนกันนะครับตอนนี้ทำอะไรก็กลายเป็นพลาดไปหมดครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่หนึ่ง
ทั้งลูกหนักลูกเบานี่ นี่ครับลงเส้นจริงๆ Technical Timeout ครั้งแรกครับ หลายแต้มของนครราชสีมาได้มาจากความผิดพลาดของฝั่งชลบุรีเอง
นครราชสีมา ช่วยกันช่วยกัน แล้ว ถ้า บอลในแขกอะเอาตรงให้สนิทใครมาหมุนมาตรงนะ แล้วก็ลักษณะบอลเมื่อกี้ ไม่ต้องมาไล่สามไล่สองพอไอ้แซม
วันนี้ถ้าชนะ 3-0 หรือ 3-1 นะครับเหนือชลบุรีเอเทคแอร์ฟอร์สได้เนี่ยจะทำให้ ทางนครศรีมาเนี่ยจะเก็บอีก3คะแนนเลยครับแล้วก็จะขยับขึ้นไปเป็น27คะแนนนะครับ ตามหลังวอลเลย์บอลสโมสรวอลเลย์บอลสวนดุสิตอยู่เพียงแค่3คะแนนเท่านั้นนะครับ แล้วก็แข่งขันน้อยกว่าด้วยนะครับ
ใช่ครับ
บริษัท W Organizer นะครับเทศบาลนครนครราชสีมา
ส่วนต่างสำคัญก็คือสวนดุสิตแพ้ไป2 นครราชสีมาแพ้ไป1นี่แหละครับ
ครับ
แล้วอัตราส่วนเซตก็ดีกว่านะครับ สำหรับทางนครราชสีมา
บุษรินทร์มโหฬารครับเสิร์ฟมาบอลพลิกเน็ตนิดหนึ่ง ครับรับได้ลูกนี้ขึ้นมาตีครับตาสายเจริยุครับตีเอาทัช เป็นคะแนนครับของชลบุรีครับไล่ขึ้นมาเป็น4-8อนันต์อนุรักษ์ครับเสิร์ฟ อนันต์เสิร์ฟเยี่ยมครับลูกนี้3 เมตรลูกนี้โอ้โหตีดีจริงๆครับบรรชัยมาดูครับมั่นใจเลยครับคุณประเดชศึก
ดูอีกทีครับ จังหวะเข้าทำนี่มันแตกต่างกันเหลือเกินนะครับความมั่นใจในช่วงนี้ของทั้งสองทีม
ครับ จริงๆเนี่ยผู้เล่นของทั้งสองทีมเนี่ยคุณภาพไม่แตกต่างกันเลยนะครับแต่ว่าตอนนี้จิตใจเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
ขึ้นมาตีลูกนี้ตีเอาทัสครับยังรับไว้ได้แล้วก็โดนอีก3 เมตรลูกนี้ติดครับโอ้โหไม่ทันครับแม่คราวนี้เป็นยุทธนันท์บัวแดงครับตีจาก3 เมตรสวยมากสวยงามมาก
คะแนนจาก3เมตรนี่มาเยอะกว่าอย่างนี้ได้ชัดเลยนะครับ มันมากระดอโดนศีรษะอีก ตอนนี้บอลไม่เป็นใจเลย
หัวเสาไม่จำเป็นแล้วในตอนนี้ครับอ้าวลงด้วยครับตรงนี้โอ้โห
โอ้โห
เสิร์ฟดีอีก ไปเลยครับตอนนี้ 11-4 แล้วครับยุรนันท์เสิร์ฟเยี่ยมมากครับ
โอ้แตกต่างกันมากนะครับระหว่างเซตแรกกับเซตที่2คือเซตแรกนี่สูสีสลับกันนำครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลชลบุรี อีเทคแอร์ฟอร์สขอเวลานอกครั้งที่สอง
โอ้โห ผ่านไปแค่11คะแนนสำหรับทีมนำแต่ว่าชลบุรีทีมตามต้องขอเวลานอกเป็นครั้งที่2ไปแล้วนะครับ
ครับ ไม่มีสิทธิ์แล้วนะครับหลังจากนี้ก็รอเพียงแค่ Technical Timeout เท่านั้นเองนะครับนั่นคือคะแนนที่16ครับ
ครับ
โถยบอลนี้ต้องหายไม่ได้ตีก็เซฟเขารับมาสวยมันต้องตรงแล้ว
<laughs> เครียดเลยครับตอนนี้ โอ้โห
โดนจี้เป็นรายบุคคลเลยนะครับ
ครับ วันนี้ที่รับเละก็เห็นจะเป็นคณิตเนี่ยแหละครับ
ครับ
<laughs> คณิตรับเละเลยครับ <laughs> เซตที่2ยุรนันท์บัวแดงครับเสิร์ฟต่อ ยุรนันท์ยก เสิร์ฟไม่แรงครับแต่บอลฮุกลงเร็วไม่เล่นบอลเร็วครับลูกนี้ยังแม่เข้ามาทันครับยุรนันท์อ้าวไปโอ้ยเบิ้ลบอลครับ
โอ้
ไปชนกันเอง คือตัวเซตกับบัญชัยทัพพิเศษนะครับไปทับกันเองโอ้ไม่ใช่บัญชัยครับ เป็นบุษรินมโหฬาร
นี่ครับเหมือนกำลังจะตั้งกลับมาเพื่อทำคะแนนแล้วนะครับแต่ไม่ให้เสียงกันนะครับโอ้โหไปเข้าหาบอลทั้งคู่
หลอกสวยมากครับ นี่ครับ หลอกเหมือนว่าจะเล่นนะครับจังหวะ2แล้วหลอกสวยมากครับ อนุชาปิ่นสุวรรณ
เนียนเหลือเกินครับช็อตนี้
ถือว่าเป็นตัวเซตที่น่าจับตามองอีกคนหนึ่งเลยนะครับใน ไทยแลนด์ลีกฤดูกาลนี้นะครับทีมชาญ ต้องฟรีบอลอีกแล้วครับแล้วก็โดนหรือเปล่าครับเซตขึ้นมา3 เมตรตีพลิกเน็ตนิดหนึ่งลูกนี้ไม่ได้ครับ over net ครับลูกนี้ คือดูแล้วน่าที่จะเท้าไปถูกเส้นมากกว่านะครับ
เสิร์ฟมาเบาๆจะเอาชัวร์แล้วยังจะออกหลังอีกนะครับตอนนี้นี่เครียดครับชลบุรีเล่นแบบเครียดก็ทำให้ พลาดง่ายครับ
จริงๆตอนนี้น่าที่จะเปลี่ยนเอาคณิตออกนะครับเพราะตอนนี้ยิ่งเล่นยิ่งหมดความมั่นใจครับ
ใช่ครับ
อนุชาเสิร์ฟมาครับจี้คณิตเนี่ยครับตอนนี้ ยังตีมาก็ตีไม่เร็วไม่แรงเท่าไหร่ครับเลยโดนสายโอ้ยบล็อกเยี่ยมมากครับ นี่ครับต้องอาศัยจิรยุรักษาแก้วนะครับที่ช่วยบล็อก กับพลวัตครับ2คน
ต้องหาจุดเปลี่ยนของเกมให้ได้นะครับในเซตที่2
เอานะครับเปลี่ยนเอา ปียราชสุขปื้อลงมาครับ พลวัตเสิร์ฟ ลูกนี้บอลแรกโอเคเลยครับขึ้นมาตีลูกนี้ ตีไม่ลงนะครับ ทาง มุสลินมโหฬาร ส่วน
แฟนๆเจ้าถิ่นก็ดูสบายขึ้นนะครับในเซตที่2เนี่ย
กับ <laughs> นำอยู่เยอะครับแต่ว่าก็ยังประมาทไม่ได้ครับวอลเลย์บอลเนี่ย คือถ้าเสียคะแนนติดต่อกันสัก 2-3 คะแนนแล้วตอนนี้ใจมันเริ่มที่จะไม่ดีเอาครับเอาข้ามมาได้ซ้ำอีกครั้งหนึ่งลูกนี้ติดบล็อกแล้วโอ้โหไม่ทันครับ
อุตส่าห์บล็อกได้แล้วนะครับ ดูอีกทีครับมันล้นไปครับ
อันนั้นอนุรักษ์ <laughs> นำอยู่ถึง6คะแนนก็ตอนนี้อาจจะต้องลองเสี่ยงเสิร์ฟแรงดูบ้างนะครับ
เพื่อนไม่พร้อม
มันใช้ทัพพิเศษนะครับแต่ก็ยังเสิร์ฟเหมือนเดิมครับเสิร์ฟติดกันหมด ขึ้นมาหัวสาโอ้ยนี่ครับ <laughs> มันมากครับ โอ้โหวุฒิชัยสุขศาลา
โอ้ตอนดีใจนี่เหมือนยักษ์เลยครับ
ครับ
218 เซนติเมตร
นี่อายุยังน้อยครับยังมีสิทธิ์สูงไปกว่านี้นะครับวุฒิชัยสุขศาลาเนี่ยแม่
ครับ
โอ้ถ้าฝึกกล้ามเนื้อดีๆแล้วเนี่ยถือว่าเป็นนักวอลเลย์บอลที่น่ากลัวคนหนึ่งเลยนะครับ เล่นบอลเร็วลูกนี้ ตีใส่วุฒิชัยเนี่ยครับตีลอดวางขาไปเลยครับ <laughs> เฉยยุ
ขำเลยสูงนักใช่ไหม
<laughs> ตีบอลรับได้ตีลอดวางขาเลยครับรับไม่ได้
อายุแค่18 ปีนะครับโอ้โหสูงระดับ218
ครับ
เซนติเมตร
กิติคุณเสิร์ฟมาเนี่ยบอลแรกรับได้ครับเล่นบอลโอ้โหสวยมากครับหลอก นันทุตแดงกระโทกครับ
เวลานอกทางเทคนิคครั้งที่สอง
16-10ครับนำอยู่6 คะแนนด้วยกัน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ
ความแตกต่างตอนเข้าไปหาโค้ชนี่
ได้รับเกียรติจาก
คนละเรื่องเลยครับโค้ชหน้าเครียดฝ่ายหนึ่งอีกฝ่ายหนึ่งโค้ชให้กำลังใจครับ
ขออนุญาตแนะนำให้ท่านผู้มีเกียรติภายใน MGC Hall แห่งนี้ได้ รับรู้รับทราบด้วยกรุณาเรียนเชิญพวกเรา
ก็ไอ้หน้ามาตรงไอ้แนบที่สองครั้งอ่ะ ปึ้งไปตรงไอ้แนบได้
ได้กรุณาปรบมือเพื่อเป็นการต้อนรับท่านด้วยนะครับ
3 เมตรกลางบางทีบอลก็เต้แสกไปบ้างก็ได้โอเคไหม
ท่านแรกครับท่านเป็น ประธานที่ปรึกษาสโมสรชลบุรีเอ แอร์ฟอร์สครับท่านนาวาอากาศเอกกอเกียรติสุวรรณ ณ อยุธยาครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับท่านนี้ท่านให้เกียรติมาร่วมชมการแข่งขันด้วยและอีกท่านหนึ่งครับท่านเป็นประธานบริษัทสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาครับท่านสสวัชรพลโตมรศักดิ์ครับ และท่านอดีตสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาครับท่านรักด่านกุลครับขอเสียงปรบมือต้อนรับนะครับ อีกท่านหนึ่งครับขอเสียงปรบมือต้อนรับครับท่านรองศาสตราจารย์เชิดชัยโชครัตนชัยครับ กรรมการบริหารสมาคมวอลเลย์บอลแห่งประเทศไทยครับขอกราบขอบพระคุณท่านผู้เกียรติทุกท่านนะครับที่เข้ามาชมการแข่งขันในวันนี้
ก็มีบุคคลสำคัญของวงการกีฬาวอลเลย์บอลแล้วก็ของจังหวัดมาร่วม
นะครับขอกราบขอบพระคุณนะครับ
เป็นกำลังใจให้กับนักกีฬาด้วยนะครับในวันนี้ในสนาม
ครับบุษริน <laughs> บุษริน เสิร์ฟไปไหนเนี่ย
ไม่รู้ผู้ใหญ่มาเยอะหรือเปล่าครับเกรง
ครับ <laughs> พอได้ยินชื่อ <laughs> ประธานสโมสรมาเอง เสิร์ฟเสียเลยครับบุษริน อนันต์นุรักษ์ครับเสิร์ฟให้ชลบุรีเอเทคแอร์ฟอร์สครับเสิร์ฟมาลูกนี้บอลมันฮุกลงเร็วมากครับขึ้นมาตีแต่โอ้โหนี่ต้องชมนะครับบอลแรกอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับแต่ว่าจังหวะที่เล่นเมื่อเซตขึ้นไปนะครับตรงนี้สวยมาก นะครับ
อยู่คนเดียวเลยนะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลชลบุรีอีเทคแอร์ฟอร์ซขอเปลี่ยนตัว
หนักอยู่จริงๆ
หมายเลข 10 ออก หมายเลข 8 ภูวพลโสภาพลเข้า
เอาสุวพลกอดาพลลงไปนะครับ
หมายเลข 3 ออก หมายเลข 5 ยามินทราวารีเข้า
แล้วก็เอายามีลงไปเอาครับมาดูครับว่าจะแก้เกมได้หรือเปล่าครับเอา2คนลงมานี่ถือว่าในตอนนี้
คู่นี้นี่ลง
จำเป็นแล้วครับ
ครับผมลงมาในช่วงท้ายเซตแรกนะครับช่วงที่ต้องการจะปิดเกมไม่ได้
ใช่ฮะ แต่ปิดไม่ได้
ครับมันจะปิดไม่ได้
<laughs> ถูกคู่ต่อสู้ปิดแทน นะครับ ขึ้นมา นี่ครับต้องอาศัยยามีนครับยามีนกับทางปิยราชสุขปื้มครับที่ช่วยบล็อกเอาไว้
อยู่กัน2คนเลยครับ
คือบล็อกนี่จะต้องอ่านตัวเซตให้ได้ให้ดีครับถ้าอ่านตัวเซตไม่ดีแล้วเนี่ย ก็จะถูกตัวเซตนั้นหลอกได้ครับคือตัวเซตเนี่ยจะ
ครับ
ถ้าเป็นเก่าๆแล้วนี่จะหลอกหมดเลยครับคือจะสามารถที่จะเซตตรงหน้าก็ได้ครับจะเซตออกไปหัวเสาก็ดีครับจะไหลหลังก็ได้หมดนะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเวลานอกครั้งที่หนึ่ง
ดังนั้นตัวที่เป็นตัวบล็อกเนี่ยจะต้องจับให้ได้
เสีย2แต้มอย่างรวดเร็วนะครับก็ทำให้ ฝั่งนครราชสีมาขอเวลานอกเหมือนกัน
การแข่งขันวอลเลย์บอล
ปีเตอร์ยามินนะครับที่ไปบล็อกเอาไว้
ปี 2556
ก็สูงที่สุดของฝั่งทีมเยือนชลบุรีครับ 202เซนติเมตร
ของทีมนครราชสีมานะครับขอ
รับสองยืนให้ดี
กราบขอบพระคุณ
วันนี้มาดวลกันเลยครับระหว่าง
สโมสรชลบุรี
ยามีนนะครับ
แอร์ฟอร์สนะครับที่
นะอารมณ์ดีหน่อยอารมณ์ดีอีกนิดนึงไปแล้วอีกนิดนึงได้แล้วโอเคไป
ได้นำผลิตภัณฑ์ ของบริษัทเสริมสุขจำกัด รวมทั้ง เกมเอาฉีดนะ มาสนับสนุนนะครับแล้วก็มอบให้ท่านผู้ชม ผ่านประตูเข้ามาชมนะครับก็ขอขอบคุณ
ยามีนกับวุฒิชัยเนี่ยถือว่าเป็นผู้เล่นดาวรุ่งที่ในตอนนี้ทางสมาคมวอลเลย์บอลเองก็กำลังจับตาดูอยู่นะครับ
ของเสริมสุขแล้วก็
ยามีนนั้นติดทีมชาติไปแล้วนะครับ
เครื่องดื่มเอสนะครับมาร่วม
ครับ
ขณะที่วุฒิชัยในระดับเยาวชน
ในการจัดกิจกรรมแข่งขันในวันนี้นะครับก็ขอกราบขอบพระคุณในโอกาสนี้นะครับ
ครับเสิร์ฟต่อครับ คงพิลาดวงประสิทธิ์ ลูกนี้ขึ้นมาตีเอาตีเสียไปเองครับโอ้โห ชักจะเฉื่อยครับตอนนี้ ทางนครราชสีมา
3แต้มนี้ก็ทำให้ตอนนี้มันใกล้กันเข้ามาแล้วนะครับ 3แต้มที่ชลบุรีได้มาเนี่ย
ครับ ประสิทธิ์เสิร์ฟครับลูกนี้ขึ้นมาตีอันนี้ทำได้สวยครับ ก็ต้องอาศัยนันทุตแตงกระโทษนะครับที่ ต้องมาเล่นบอลเร็วนะครับช่วยตีทำคะแนนให้ 18-15 ครับ นันทุเสิร์ฟให้นครศรีมา บอลแรกล้นครับตรงนี้แล้วโอ้เรียบร้อยเลยครับ 19-15 เลยครับ ลงนะครับตรงนี้ลง
พุ่มกับเส้นบอกว่าลงครับลงเส้น
ครับ
แต่ก็ถือว่าตีเสี่ยงเหมือนกันนะครับ พื้นที่ตรงนั้นมีเยอะครับแต่ตีพยายามเน้นให้สุดเส้นเลย
นันทุเสิร์ฟต่อ นันทุเสิร์ฟ ลึกครับตรงนี้เสิร์ฟจี้หาสันติสมสุขเลย ให้จิรยุรสาแก้วนะครับขึ้นมาตีทัช
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลชลบุรี อีเทค แอร์ฟอร์สขอเปลี่ยนตัวหมายเลข 8 ออก
ชลบุรีเปลี่ยนตัวครับ
หมายเลข 10 กิตติคุณศรีอุทวงศ์เข้าหมายเลข5 ออกหมายเลข3พลวัฒน์ฤทธิ์คำหาเข้า
เอาพวกพลออกนะครับแล้วก็กิติคุณลงไปในขณะที่ พลวัฒน์ครับก็ได้ลงสนามไปครั้งหนึ่งเหมือนกัน
นี่นะครับพอนำอยู่สัก 2-3 คะแนนแล้วเนี่ยอะไรมันง่ายหมดครับสำหรับโคราชนะครับ วันชัยลูกนี้ตีโหนนะครับแต่ว่าก็ยังตีได้ดีครับวันชัยทัพพิเศษ อนุชาปิ่นสุวรรณนะครับเสิร์ฟ อนุชาเสิร์ฟมาครับเซตขึ้นมาได้ขึ้นมาตีแต่ว่ายังรับได้เยี่ยมนะครับวันชัยแล้วก็วันชัยจัดโอ้โหเร่งจังหวะไปนิดนึงครับ
โอ้
อาจจะตีที่จังหวะที่ตัวเองนั้นขึ้นไปก่อนครับพอบอลมาถึงเนี่ยตัวตกมาแล้วนะครับก็เลยทำให้ตีล้นออกหลังไปเลย
ครับ วันนี้ที่วันชัยทำแต้มจาก เส้น3 เมตรได้มากกว่าการอยู่ด้านหน้าแบบนี้นะครับ
ครับ ยังตามหลังอยู่3คะแนนนะครับชลบุรีตรงนี้ขึ้นมาตีบอลเร็วแต่ว่า ช้าไปนิดนึงเลยโดนสวนกลับมาครับแต่ว่ายังรับได้เยี่ยมครับยุรนันท์ตีใส่บล็อกเลยครับ พลวัฒน์เซตขึ้นมาให้จิยุตีมาตรงนี้ฝังครับ ครับ18-20
ช่วงต้นแมตช์นี่จิรายุดูเด่นมากนะครับ ตอนนี้ต้องพยายามเรียกความมั่นใจ แล้วก็ทำแต้มให้ได้ติดกันครับ ยังไม่ห่างมากนะครับ2แต้ม
พลวัฒน์เสิร์ฟ เซตขึ้นมามีหลอกหยอดมาแต่ว่าตีไม่ถนัดเท่าไหร่ครับเพราะว่ามันใกล้เน็ตไปหน่อยคราวนี้ตีโอ้โหวันชัย นี่ครับประสบการณ์ ตีครั้งแรกเนี่ยตีไม่แรงนะครับเพราะว่ามันใกล้เน็ตนะครับต้องพยายามเหมือนกับยันไปครั้งที่สองเนี่ยคราวนี้เต็มมือเลยครับหักข้อมือด้วย ต้องการอีก4คะแนนครับโคราชจะได้เซตที่2ขึ้นมาคราวนี้จะยุติเอาทัชครับไล่มาเป็น19-21
เห็นว่าจังหวะการเข้าทำของวันชัยนี่จะถอยหลังนิดนึงครับ ก่อนจะวิ่งกระโดดตบเข้าไป
จิรยุเสิร์ฟมา ขึ้นมาตีเอาทัชอย่างเดียวครับ มีหัวเสานี่ยังมียุรนันท์บัวแดงอีกคนหนึ่งครับที่สามารถช่วยตีคะแนนให้กับทีมได้ด้วยนะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 18 ออก หมายเลข 11 พิทักษ์อู่สูงเนินเข้า
อ๋อ
พิทักษ์ลงไปแล้วนะครับเอาวุฒิชัยออกครับ
ครับ <laughs>
ดูจะเหนื่อยๆไปเหมือนกันช่วงนี้
คือเอาวุฒิชัยเสิร์ฟเนี่ยไม่ชัวร์นะครับคะแนนที่ควรจะได้เนี่ยบางทีแบบไม่ได้ขึ้นมาก็เลยเอาพิทักษ์ดีกว่าพิทักษ์แน่นอนกว่า
ครับ
อาจจะไม่ค่อยได้เล่นเท่าไหร่ครับพิทักษ์วันนี้แต่ว่าเสิร์ฟเนี่ยเสิร์ฟยังแน่นอนกว่าอ้าว
เอา
พิทักษ์ <laughs> อย่าชมนะครับ <laughs>
โอ้ ครับ ออกเลย ตั้งใจลงมาเสิร์ฟแต่กลับกลายว่าเสิร์ฟเสีย
ครับ แต่บางครั้งมันก็ขึ้นอยู่กับการ rotation ผู้เล่นด้วยนะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลชลบุรีอีเทคเอ
ครับ
พอเสิร์ฟเสียแล้วเอาออกมาเนี่ยก็เอาผู้เล่นตัวรับอิสระเนี่ยลงไปเล่นแทนได้เพราะผู้เล่นตัวรับอิสระเนี่ยสามารถที่จะแทนผู้เล่นคนไหนก็ได้
ขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 13 ออกหมายเลข 7 คณิตศิลปะสอนเข้า
ครับ
ในสนามนะครับ คุณศรีอุทวงศ์ครับเสิร์ฟมาครับขึ้นมาหัวเสาลูกโอ้ตีดีจริงๆครับ <laughs> ยุรนันท์บัวแดง 23-20 ครับนำอยู่3คะแนนครับแล้วก็ต้องการอีก2คะแนนครับจะได้เซตที่2ครับขึ้นนำ2-0 เซตเลยนะครับ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเปลี่ยนตัว
หลอกดีนะครับต้องชมตัวเซตเลยครับ
หมายเลข 2 ออก หมายเลข 1 ไกรสอนศรีทาเข้า
นี่นะครับเปลี่ยนตัวเสิร์ฟไปเรื่อย <laughs> เอาไกรสอนเสิร์ฟครับไกรสอนนี่ก็มาดูครับจะเสิร์ฟดีหรือเปล่า ยิ้มแย่ๆครับไกรสอน <laughs> แต่ก็โอเคครับไอ้ข้างมาพอแล้วครับเอาย้อนหลังมาลูกนี้โอ้โหประสิทธิ์ ให้บอลลูกนี้ก็เลยโดนเลยครับ นี่ครับพลาดคะแนนเดียวนี่กลายเป็น เซตเลยครับ
ครับ
set point ด้วย
โอ้เสิร์ฟไม่ได้แต้มซะแล้วครับ
ครับ ไม่เป็นไรครับ ไกรสอนศรีทา ก็ ยังเหลืออีก3 set point นะครับมาดูนะครับว่านครราชสีมานั้นจะปิดได้หรือเปล่าอนันต์อนุรักษ์ครับเสิร์ฟอนันต์โยนสูงและเสิร์ฟแรงเลยครับตรงนี้บอลแรกรับได้ครับขึ้นมาหัวเสาขึ้นมาตีเอาทัชครับแล้วก็ทำได้สำเร็จแต่ว่าลูกนี้ไม่ให้ครับผู้ตัดสินบอกว่า บอลน่าจะไปโดนเสาอากาศแล้วนะครับ ต้องเรียกเวลานอกเลยนะครับคุณพเดชศึกวรรณโชติ
ทีมสโมสรวอลเลย์บอลนครราชสีมาขอเวลานอกครั้งที่ 2
ขอแค่แต้มเดียวนะครับเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องวางแผนให้ดีครับเนี่ยตบไปโดน
นี่นะครับโดนเสาอากาศครับ
ครับ
คือบอลเนี่ยไปโดนเสาอากาศไม่ได้ครับโดนนิดโดนหน่อยก็ไม่ได้ครับถือว่าออกไป
ครับ
กล้าจ่ายสอง นั่นแหละถ้าเข้ากับโบ๊ะเลยก็ได้แล้วก็ พักในเอฟอย่าลึกมากนะระวังเช็ค ลูกออกด้วยออกก็ออกถ้าไม่ออกระวัง เนี่ยช่วยรับก่อนนะ แล้วก็สั่งอันเนี้ยหลังไว้ด้วย สั่งเพื่อไว้ สั่งอะไร
โอ้ ปลุกไทยตีกองกันเลยทีเดียวครับ
นะครับมาชมเลยครับว่าจะปิดได้หรือเปล่าครับเซตนี้ครับตรงนี้ตีเอาทัสแล้วออกครับไกรสอนตามมาครับไม่ <laughs> พอเห็นบอลออกก็ไม่เล่นเลยครับ25-22ครับเซตนี้นครราชสีมาชนะไปครับ
ผลการแข่งขันในเซตที่ 2 ทีมสโมสรวอลเลย์บอล
ก็ต้องชมชลบุรีเหมือนกันนะครับที่ช่วงแรกๆของเซตนั้นแกว่งมากๆนะครับแต่ว่าก็พยายามไล่มาครับแต่ว่าสุดท้ายไล่ไม่ทันจริงๆนะครับ
การแข่งขันในเซตที่ 3
แพ้ไป3แต้มนะครับในเซตที่2เซตแรกนั้น 26-24 นะครับ ใช้เวลาไป31นาทีในขณะที่เซตที่2 25-22 คะแนนครับ